แซ่บ ยอดกอกงามค่ะ โอ้ย พี่น้องค่ะ มา สิพากิน ทรงมันจังซี่ล่ะ ทรงมันในนี้เลยค่ะ พากินลาบเลียดค่ะ มีเนื้อ มีไส้อ่อนพี่น้อง ไส้อ่อน ไส้อ่อน อัวรัวเอเล่ หลายกว่านี้ก็แม่นผักนี่ล่ะพี่น้อง นี่ก็บ่ได้มา เลือด อู้ ฟงโด่งๆเลยค่ะ อึ๊บ แบบนี้ค่ะ แข้วดี แข้วแข็งแรง อันนี้ดีแท้ๆเลยค่ะพี่น้อง ขม ขมมากๆ ขมจนหัวซักหัวขวมเลยค่ะ ที่มาของคำว่าขมจนย่างเด้า โอ้ตาย สิบ่ได้ย่างเด้าให้เพิ่นเบิ่งซะติ ถุงนี้บ่ขอกัดเด้อค่ะ ขอเท ใส่หลายๆ ใส่หลายๆ เลือดใส่หลายๆ มันสิบ่ได้ซด คักก็ปล่อยน้ำใส่นาให้น้องแน่นี่ผู้ใด ใส่เลือดใส่หยังแล้วแล้ว เทเลือดเทหยังหาดหมดแล้ว โอ้ย กล้องเด้งออกพี่น้องค่ะ บ่ได้หยังอีกแล้วค่ะมื้อนี้ เป็นจั่งใดก็บ่รู้ อ่ะ ใส่ข้าวคั่วไป ลงไป ใส่ดีใส่เลือดลงไปแล้ว เทราดเลย บักพริกพี่น้อง ใส่หลาย เผ็ดหลาย ใส่น้อย เผ็ดน้อย ใส่คักใส่แหน่ เผ็ดจนหูหลูบค่ะ อันนี้ผงนัวค่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายๆก็ล้นหมดคือกันค่ะ ดี ใส่แล้วแล้ว ใส่น้ำปลาลงไป มักเค็มใส่เค็ม มักเค็มใส่หลาย มักบ่เค็ม มักเป็นโรคไตก็ใส่น้อยๆ ผัก โอ้ แดดส่องบ่คักพี่น้อง มืดบ่คักบ่ค่ะ เห็นหุงบ่บัดทีนี้ โอ้ ตาย มา ว้าย พี่น้อง ทรงลาบเลียดค่ะ ทรงผ้าหอม หอมมากเลยค่ะ หอมเหลือหลาย ผักเฮากินกับเอาค่ะ ส่งแล้ว ซิม ซด ซิม ขม ขมมาก เอาเลยค่ะ บักลูกโดด หว่านลงไป เอาน้ำปลาจักหน่อยก่อนค่ะ เอามันเค็มๆ เอาให้มันขมอีกจักหน่อยก่อนค่ะ ดีแท้ๆเลยเนี่ย ดีแท้ๆ ดีบ่ได้ผสมเลยค่ะ แซ่บแท้ๆ แซ่บเหลือหลาย เห็นหุงบ่พี่น้อง แม่นสิเปลี่ยนมุมเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เรียบร้อยพี่น้องค่ะ ดอกยอดข่าอ่อน ยอดบักกอก บักพริก ลูกโดด บักแตง สลัดพี่น้อง เปลี่ยนมุมค่ะบัดนี้ มาค่ะ แซ่บๆนำกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ว่าจะเป็นผู้แสบผู้สาวผู้เฒ่าผู้แก่ลุงป้าน้าอาฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศค่ะพี่น้องค่ะ มีเพื่อนพร้อม ปุณปุณพาเพลินจ้าพี่น้อง พาพี่พาน้องมากินลาบเลือด ไส้อ่อนค่ะพี่น้อง มีไส้อ่อน มี 30 กีบ แล้วก็เนื้อนะคะ ผักกับผักแกล้มเฮามีนี่ล่ะ ตึ๊ดๆๆ ใบบักกอก ดอกข่า คือสิเผ็ดดีแท้พี่น้อง มาค่ะ ขออภัยสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่เพิ่นบ่กินเนื้องัว บ่กินเนื้อดิบนะคะพี่น้องค่ะ หอบค่ะ หอบขึ้น เมื่อย เปลี่ยนหม่องตั้งกล้อง มืดไปหมดนั่น แดดไว้อีกเหรอ สู้ได้ถาดนี้บ่ได้เอื้อย โอ้ บักเขือยาว แซ่บ เผ็ดดีค่ะ เออ เผ็ดกว่าพริกก็เป็นดอกข่า เผ็ดแซ่บ เผ็ดแซ่บ ลืมหาให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นกิน เจ้าของกินจะว่าเหรอ อร่อยอีกแล้ว เมื่อวานลืมเปิดไมค์ มื้อนี้กล้องกระเด็นออก บ่ได้คลิป very good เออฮะ ผักแซ่บแงบแล้วฮะ ยอดกอกงามค่ะ ผมปุ้ยเลย เออ คนมาตบไปเฮากินทำไม พอดี หิวข้าวจนสั่น สั่นหลายก็อิ่ม เหี่ยว ทำไมเอาข้าวปุ้นมาใส่ด้วย ได้เป็นห่อ คือนั่นแต่เขา เอาแตงไหมคะ อ๋อ บ่มักละติมื้อนี้ ยังไม่หมด ได้ เอา น้ำจิ้มก็เป็นตาเผ็ดคักเนาะ เดี๋ยวค่อยสิว่ากินแก้เผ็ด เพราะว่ามันกินน้ำตาลซื่อๆ โอ้ คำบักใหญ่พี่น้อง มีแฮงเหงา แค่เนี้ยขึ้น ก็จะเล็มดีแทงหญ้าก็ได้เขียวงามคัก แค้นหญ้ากับแค้นเฟียง
ดอกไม้
ดอกหญ้า <coughs> เอาพี่น้องคะ อิ่มแล้วบัดนี้ เอาส่ำนี้ล่ะ พอหอมปากหอมคอ เอาซดอีกก่อน จะได้ เอื้อยบอกว่าจ่งไส้อ่อนไว้กินนำแน่ เขาอยากซิมว่าซั่นว่า กราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ปุณปุณพาเพลินนะคะ พี่น้องคะ กราบขอบคุณที่เมตตารับชมคลิปนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะคะ พี่น้องคะ ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้านะคะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เริ่มเหมือนเดิม